สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวยวันนี้จะมาให้คำกระจ่างว่าทำไมช่างสักคิ้วร้านสักคิ้วหรือร้านความงามปัจจุบันนี้ต้องมีการโอนจองมัดจำก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะได้ทำสวยค่ะ เพราะว่าการโอนจองมัดจำหรือโอนจองคิว คุณจะได้สิทธินั้นทันทีโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาคอยนานค่ะ เพราะลูกค้า1คนสักคิ้วใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงนะคะ ถ้าร้านนั้นๆมีลูกค้าจองคิวล่วงหน้าแล้ว 3 คนถึง 5 คน ก็ใช้เวลาไปเป็นวันแล้วนะคะ ถ้าลูกค้ามาโดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า คุณก็อาจจะต้องรอนานหรือรอทั้งวัน หรืออาจจะไม่ได้สักคิ้วเลยในวันนั้นก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการโอนจองเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดค่ะ และช่างเองก็จะไม่เสียโอกาสนะคะ เพราะช่างเองก็ต้องทำงานทำเงินค่ะ ถ้าคิวนั้นจองไว้ให้ลูกค้าแล้วเกิดลูกค้าไม่มาตามนัด ลูกค้าก็เสียสิทธิ์นั้นไป แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากเสียสิทธิ์ลูกค้าสามารถโทรแจ้งทางร้านก่อนล่วงหน้า 2-3 วัน หรือว่าจะ 2-3 ชั่วโมงก็ยังดีกว่าการที่ไม่แจ้งล่วงหน้านะคะ เมื่อลูกค้าแจ้งล่วงหน้าแล้ว ลูกค้าก็สามารถเลื่อนไปเป็นวันอื่นที่ตัวเองจะสะดวกจริงๆได้ค่ะ ยังไงคุณก็ยังได้คิวนั้นอยู่ดี แต่อาจจะเลื่อนตามที่คุณสะดวกได้ค่ะ และเวลา 2-3 ชั่วโมงที่คุณไม่มานี้เราก็สามารถให้ลูกค้าท่านอื่นลัดคิวทำสวยก่อนได้ โดยไม่เสียเวลารอนานอีกเช่นกันค่ะ ช่างพัดก็เลยอยากจะอธิบายแล้วก็อยากจะฝากให้ลูกค้าเข้าใจช่างด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกลิ้งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ